อยู่กับ Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด อีกหนึ่งปัญหาที่เจอกันใต้รถฉ่ำแฉะแบบนี้นะครับมีน้ำมันรั่วนะน้ำมันที่รั่วออกมาเป็นสีแดงแบบนี้แสดงว่าเป็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ที่จะรั่วก็มีซีลท้องเกียร์ซีลคันเกียร์ซีลเพลาขับซ้ายขวาคันนี้เช็คแล้วเป็นที่ซีลเพลาขับตัวนั้นแหละครับซีลเพลาขับจะเห็นว่าน้ำมันกระเด็นรั่วซึมบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับก็ทำการถอดเพลาขับออกมานะครับถอดซีลเพลาขับออกมาครับ นี่เห็นไหมนี่แหละครับซีลเพลาขับที่มันรั่วนะล้างทำความสะอาด อันนี้ซีลเพลาขับใหม่นะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ เบอร์นี้ ฝั่งขวาเบอร์นี้นะครับ ขนาดมันจะไม่เท่ากัน ให้เอาน้ำมันเกียร์ลูบๆรอบซีลด้วยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป พยายามดันมันเข้าไปตรงๆ อย่าให้มันปลิ้น ดันให้บ่าซีลเสมอกับบ่าของเสื้อเกียร์นะครับ โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนซีลเสร็จเรียบร้อย ก็ยัดเพลาขับกลับเข้าไป เรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่ซีลเพลาขับ ใส่เหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เวลาใส่ดันซีลที่บริเวณตรงนี้นะครับ บ่านะครับบ่าของซีลให้เสมอกับตัวเสื้อเพลาขับนะครับ หาอะไรแบนๆแบบนี้นะครับที่มันไม่คมเนี่ยให้ดันรอบๆเลยนะครับ โอเค ไปเปลี่ยนกันได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเลย